ช่วงนี้บ่เว้าหลายเด้อค่ะ กินหลาย ไอ้น้ำไหลไปข้างล่าง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Noizaapazap อีกแล้วจ้า วันนี้มาพร้อมกับตำส้มตีนไก่เนาะค่ะเนาะ ตำส้มตีนไก่แล้วก็ใส่วุ้นเส้นนำเนาะค่ะเนาะ ใส่วุ้นเส้นนำ มีผักก็มีแตงกวา มีผักสลัด มี อุ๊ย ผัก บังผักบ่ หรือว่า อันนี้กะหล่ำ ปาปริก้า ต้นหอมค่ะ มีอิหยังคือแคบหมู มาม่ากรอบๆ น้ำ มื้อนี้ได้น้ำ อุ๊ย ตายแล้ว โอ้ย โอ้ย ตำโต๊ะ ขออภัยด้วยค่ะ มาจ้า มากินตำบักหุ่งนำกันค่ะทุกคนจ้า ตำบักหุ่งเปรี้ยวหวานเผ็ด ใส่วุ้นเส้น ลองเบิ่งค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ประมาณเกือบทุ่มแล้วค่ะ อากาศจะเริ่มเย็นละ แต่ก็ยังมีแสงแดดอยู่เด้ อื้อหือ ช่วงนี้บ่เว้าหลายเด้อค่ะ กินหลาย <laughs> มาเด้อจ้ะ จวดๆ นำกันจ้ะ ผัก ถูกบดบังหมดแล้วผัก ตำบักหุ่ง ใส่ถั่วฝักยาวนำค่ะ วุ้นเส้นมื้อนี้ต้มพอดีค่ะ บ่มักเส้นเละนะแม่ค่ะ ลง ตีนไก่กะต้มแบบให้เรารู้สึกว่ากึดๆๆ เวลาเราหยำค่ะ บ่ถึงกับเปื่อยละลายในปาก อากาศเย็น ร่มเย็นแล้ว ตอนนี้ 6 โมง ขอโทษนะคะ กินส้มตำหลายมื้อ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันแบบสิร้อนๆ ยามเว็นน่ะ ร้อนๆ ก็เลยอยากกินส้มตำ เกี่ยวบ่ ช่วงนี้เห่อส้มตำ เพราะว่าตำถูกใจเจ้าของนะ น้ำหลายๆ น้ำหลายๆ แล้วก็เผ็ดหวานนิดๆ แครอทหวาน แป๊บเดียว เวลาหลายแล้ว ตีนไก่ผู้ใดมักเปื่อยๆ ก็ต้มเปื่อยๆ ก็ได้เด้อค่ะ ไม่หยัง ป๊าด ยุง ป๊าด ยุง เลือดออกเลย ตัวใหญ่ๆ ป๊าด ยุงตัวใหญ่ๆ เสียงผู้ใด สีสันมื้อนี้ สีสันสุดยอด ผักหลายๆ แคบหมู สูตรน้ำส้มตำแซ่บ ใส่ไปก่อน อื้อฮือ แซ่บมาก ต้องไปแล้วค่ะ เวลาหลายแล้ว คลิปยาวหลาย ย้านเบื่อน่ะค่ะ บ่แม่นดอก โอเค วัยรุ่น ผ่าน ไม่เห็นกล้อง เอาเสื้อปิดหัว <coughs> โอ้ย ผู้ใดแซงเนาะ ยุง ยุงตัวใหญ่คัก ต้องไปแล้วค่ะ สุดท้ายดิ ต้องขออภัยที่ว่ากินบ่เบิดแล้วค่ะ สิเล็มอยู่ค่ะ แต่ว่าเวลาหลาย ย้านเบื่อ ก็เลยสิไปก่อน โอเคนะคะ มื้อนี้ต้องล่ำลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ มื้อนี้ต้องหนียุงไปแล้ว ยุงหลายๆ ค่ะทุกคน โตใหญ่มากเลย เมื่อกี้ยุงกัดเลือดแดงจังวายอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตาม ทุกกำลังใจนะคะเนาะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยค่ะ มื้อนี้ล่ำลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ